สวัสดีด้วยจ้ามาค่ะ กาแฟอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้มกาแฟมาหม้อนึงค่ะ มา แต่ว่าบ่ได้อันบ่ได้เต็มหม้อเด้อค่ะอย่าตกใจ ก็ประมาณสองแก้วสองแก้วครึ่ง อากาศมันดีเนาะค่ะเนาะก็นั่งแห้งอยู่นำสวนว่างั้นเถอะปะ จิบกาแฟไปน้ำคุยกันไปน้ำเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้อัน ร่วงมานะคะ ตามลม ลมเย็นๆเนาะค่ะเนาะสวนหลังเฮือน ไปฉีดอินซูลินเพิ่นว่าอันไปถึกเส้นเลือดซะอัน เลือดอัน เลือดออกเต็มแล้วค่ะ ฉีดอินซูลินว่าน่ะไปกินหาอาหารกินจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพอดีกาแฟแล้วก็เลยกินกาแฟแล้วน่ะไปอัน เฮ็ดกับข้าวกินจักหน่อย เลือดเพิ่นออกซะ มีหมดเนาะค่ะเนาะคนเฮานี่เนาะอะ หันมาเพราะว่าเป็นอันถางอันอันนั้นออกซะ ฉีดที่มันไปดงอันถึกเส้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มีวิธีฉีดเธออยู่ว่างั้นเถอะไป พ้อกันกับเอื้อย Tutaphafan ที่เหลือก็พามากินแต่กาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟแด่น้ำชาแด่อันอย่างว่าว่างั้นมันเป็นอันเครื่องดื่มประจำเรือนเนาะค่ะเนาะ ดื่มง่ายเพิ่นมันมีอยู่นำเรือนเราแล้วว่างั้นเถอะ น้ำน้ำอัดลมก็มีเด้อค่ะ เอื้อยเพิ่นบ่บ่เฮิงๆเอื้อยจั่งดื่ม ถ้าดื่มก็เป็นแบบ zero แบบน่ะค่ะเป็นแบบบ่มีน้ำตาล อืม หมดไปแล้วค่ะ กาแฟในสวนหลังเรือนเนาะค่ะเนาะกับมื้อวันอากาศดีๆสดชื่นสดใสอ่ะบัดนี้เอื้อยน่ะไปอันหาอาหารกินก่อนค่ะเพราะว่าฉีดอันอินซูลินไปเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะก็ต้องอันกินอาหารควบไปนำว่างั้นเถอะจักหน่อยน้ำตาลมันลงอ่ะดูแลตัวเองค่ะทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อขอบคุณหลายๆที่มากินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan กับมื้อวันอากาศดีๆเนาะค่ะเนาะให้ทุกบ้านมีแต่ความสุขความโชคดีเด้อจ้ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ